สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้เรียนทุกท่านนะครับ เข้าสู่การจัดการเรียนการสอนรายวิชาการเขียนโปรแกรม1รหัสวิชาว32292ยังอยู่ในหน่วยที่1นะครับ เรื่องคอมพิวเตอร์และภาษาน่ารู้นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนั้น ติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของคอมพิวเตอร์กันนะครับ คอมพิวเตอร์มาจากภาษาละตินว่า computare ซึ่งหมายถึงการนับหรือการคำนวณ ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2525 ได้ให้ความหมายไว้ว่านะครับ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เหมือนสมองกลใช้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆ ที่ง่ายและซับซ้อน ทั้งง่ายและก็ซับซ้อนนะครับ โดยวิธีทางคณิตศาสตร์นะครับ คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับตามที่ได้ทราบแล้วนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยมนุษย์ในการทำงานนะครับ ในการคำนวณจดจำข้อมูลทั้งตัวเลขและตัวอักษรนะครับ ซึ่งมีองค์ประกอบอยู่ 3 ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือส่วนแรกอุปกรณ์รับข้อมูลนะครับ หรือ Input นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ ในส่วนของการประมวลผลนะครับ Process และส่วนที่ 3 ก็คืออุปกรณ์แสดงผลนะครับ องค์ประกอบหลักๆของคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้มาถึงในส่วนของความสำคัญของคอมพิวเตอร์ หนึ่งนะครับทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ Electronic Machine 2ทำงานด้วยความเร็วสูงนะครับ เมื่อผู้เรียนเปรียบเทียบ อย่างเช่นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เราลองบวกเลขสู้กับคอมพิวเตอร์ก็จะเห็นว่ามีความเร็วสูงนะครับ เราสู้ไม่ได้ 3. ความถูกต้องแม่นยำเชื่อถือได้นะครับ accuracy and reliability นะครับ 4. การเก็บข้อมูลได้ในปริมาณมากๆ หรือ storage นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรูปภาพข้อมูลไฟล์วิดีโออะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถเก็บได้เยอะนะครับ เท่าที่ จำนวนของหน่วยความจำที่เรามีในเครื่องนะครับ แล้วก็ 5 การสื่อสารเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ เราก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการสื่อสารกับเพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งอีเมล การ แชทนะครับ การไลน์หรือแม้กระทั่ง Facebook ในปัจจุบันนะครับ เราก็ใช้ติดต่อสื่อสารกับคนอื่นได้แบบสะดวกสบายนะครับ มาในส่วนขององค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งก็มีอยู่ 5 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือฮาร์ดแวร์นะครับ ฮาร์ดแวร์ในรูปภาพก็จะเห็นเป็นเมนบอร์ดนะครับ เคสนะครับ โปรแกรม ฮาร์ดดิสก์ CD-ROM ซึ่งในปัจจุบันก็จะเริ่มไม่ใช้กันแล้วนะครับ คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปริ้นหรืออะไรต่างๆนะครับ 2 ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ แน่นอนนะครับเราคอมพิวเตอร์ จะไม่สามารถทำงานได้ หากไม่มีซอฟต์แวร์สั่งการนะครับ ซอฟต์แวร์ก็คือ โปรแกรมหรือว่าชุดคำสั่งนะครับที่เขียนขึ้นเพื่อให้คอมพิวเตอร์นั้นได้ทำงานตามลำดับที่เราสั่งนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือข้อมูลหรือว่า Data นะครับ ข้อมูลเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอีกการหนึ่งนะครับ การที่ งานหรือว่าผลลัพธ์ที่จะออกมาสำเร็จนั้น ถ้าข้อมูลมีการตรวจสอบ มีการกลั่นกรองตรวจสอบไปแล้วก็จะเป็นประโยชน์นะครับ 4 ก็คือบุคลากรหรือ peopleware นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ใช้งานหรือว่า user นะครับ ผู้ดูแลและซ่อมบำรุง ก็เป็น supporter หรือว่า technician นะครับ ผู้เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เรารู้จักกันดีก็คือโปรแกรมเมอร์นั่นเองนะครับ ผู้ออกแบบและวิเคราะห์ระบบ ก็คือ System Analyst นะครับ ผู้บริหารระบบคอมพิวเตอร์ ที่เราคุ้นเคยกัน ในชื่อว่า Admin นะครับ System Manager หรือ Administrator นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ในส่วนของกระบวนการทำงาน Documentation หรือ Procedure นะครับ ให้เราลองนึกภาพง่ายๆก็คือถ้าเป็นกระบวนการการฝากถอนอัตโนมัติเงี้ย นะครับ เราจะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ หรืออาจจะเป็นคู่มือการใช้โปรแกรม ซึ่งต้องการถ้าเราทำปฏิบัติตามคู่มือการใช้งานแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง และ ได้ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้คือ 5 องค์ประกอบหลักๆของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ในบทเรียนนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับ